แค่มีผักกาดดองกับลูกสมอจีนก็ทำกานาฉ่ายได้แล้วนะคะ เครื่องปรุงไม่ต้องอะไรเลยนะ เพราะว่า รสชาติของตัวผักกาดดองอ่ะมันจะไปผสมกับสมอเองคือความหอมมาจากสมอแล้วก็รสชาติได้จากผักกาดดองอยู่แล้ว
ปวดหลัง ออฟฟิศซินโดรม ดูแลโดยแพทย์แผนไทยประยุกต์ ต้องที่ อินเตอร์เวลเนสคลินิก ที่เดียวจบครบทุกบริการ
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการแม่ติดคุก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 นะคะ ก็คือตอนนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจ แม่ก็อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเมนูที่ว่ามันเป็นเอ่อเมนูที่อยู่คู่กับเทศกาลกินเจมานมนานกาเลแล้วนะคะก็คือกานาฉ่ายดูซิวัตถุดิบของแม่เนี่ยมันน้อยนะแต่ความอร่อยมันมากนะคะวัตถุดิบจะมีผักกาดดองเปรี้ยวที่มันเป็นต้นแต่เน้นขอใบๆด้วยเวลาไปซื้ออะบอกว่าเอาอย่างใบเยอะๆหน่อยเพราะว่าเราเน้นที่จะมาทำโดยใช้ใบมันเยอะมากกว่าหัวแล้วก็สมอจีนสมอจีนนี่ช่วงกินเจเนี่ยเขาจะมีสมอจีนเยอะสองอย่างนี้ค่ะแล้วก็น้ำมันพืชเครื่องปรุงไม่ต้องอะไรเลยนะแม่คิดว่าไม่ต้องนะ เดี๋ยวลองดูขั้นตอนแรกก็คือล้างผักกาดดองหน่อยเพราะผักกาดดองที่เราซื้อมาบางทีเขาดองมาแล้วมันอาจจะเค็มจะเปรี้ยวมากขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ล้างเพื่อล้างความสกปรกออกไปด้วยแค่ขยำขยำให้ความเปรี้ยวความเค็มของเขาออกไปแล้วก็ชิมดูว่าผักที่เราล้างแล้วอ่ะมันอยู่ประมาณไหนเพราะผักกาดดองมันกินได้เลย อืมรสมันไม่จัดแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือแม่ก็จะซอยอย่างนี้ ซอยเล็กๆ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 อย่างเงี้ยซอยให้มันเล็กที่สุดแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาสับเขาอีกทีนึงเพื่อให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆเมื่อก่อนเนี้ยทำแบบเนี้ยโอ้โหทำเยอะมันก็จะนานตอนนี้แม่เพิ่งฉลาดนะมีตัวช่วย <laughs> จะจะให้การปั่นแทนแล้วเดี๋ยวจะย้ายไปปั่นเราเราต้องหั่นก่อนเหมือนกันเราก็ควรจะหั่นเขาเป็นชิ้นๆก่อน ทำได้สองแบบ ก่อนจะใส่เนี่ยเราก็จะใส่เม็ดเขาลูกสมอจีน ทำไมแม่ถึงต้องหั่นเพื่อให้ความหอมของกลิ่นมันอะออกมาตรงนี้คือเม็ดที่เป็นเคล็ดลับความหอมของเขาผักสามกิโลแม่ใช้ประมาณสิบห้าลูกขั้นตอนต่อไปที่เราปั่นผักเสร็จนะคะเราก็จะมาเข้าขั้นตอนการต้มเคี่ยวแม่จะต้องเติมน้ำลงไปเพื่อต้มให้ผักเขาสุกอะน้ำเปล่านี่เราเอาประมาณท่วมผักที่จะให้ผักมันจมขั้นตอนนี้เราจะใส่น้ำมันไปพร้อมกันด้วยสักประมาณนี้หนึ่งทัพพีขั้นตอนนี้คุณอาจจะ ทิ้งหม้อได้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะต้มไปเหมือนกับการต้มผักสักประมาณสองชั่วโมงอะที่เราต้มไปเนี่ยพอมันแห้งไปแล้วอะเราก็จะใส่น้ำไปคือให้ผักสุกกับสมอเปลี่ยนสี คือพอขั้นตอนที่ว่าต้มประมาณสองชั่วโมงอ่ะมันจะอยู่ในรูปนี้เหมือนกับผักมันสุกมันก็จะหดไปเรื่อยๆ แล้วสังเกตว่าตัวสมอนี่นะคะ ตัวสมอเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆทุกขั้นตอนของมัน จากสมอเขียวก็กลายเป็นสมอที่เหมือนสุกอ่ะแต่มันยังไม่เต็มที่ไม่ถึงกับนิ่ม ถ้าเราผัดไปเรื่อยๆ เราก็จะสังเกตได้ว่าสมอมันจะนิ่มสุกไหมเราใช้ทัพพีเนี่ยจะกดลงไปอ่ะถ้าสมอมันนิ่มมันก็จะหลุดออกจากเม็ดของเขาจนกว่ามันจะสลดไปมากกว่านี้ ที่เห็นแม่ผ่านมานี่แม่ยังไม่เติมอะไรเลยนะ เพราะว่า
รสชาติมันดีอยู่แล้ว
รสชาติของตัวผักกาดดองอ่ะมันจะไปผสมกับสมอเองคือความหอมมาจากสมอแล้วก็รสชาติได้จากผักกาดดองอยู่แล้ว ขั้นตอนนี้ก็คือเราผัดจนสีมันเปลี่ยนแล้วเราเห็นสีมันเปลี่ยนแล้วใช่ไหมแล้วตัวสมอเนี่ยมันก็จะนิ่มแล้วมันสามารถที่จะหลุดออกมาจากเม็ดนี้เรากดแล้วเนื้อมันหลุดออกมาจากเม็ดเลย ก็คือใกล้สุกและใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
จะต้องผัดต่อไปอีกนานไหมคะแม่
คิดว่าอีกไม่นานนะสักประมาณชั่วโมงนึงอะ <laughs> ที่จริงขั้นตอนนี้กินได้แล้วแล้วแต่ความชอบเนี่ยเราผัดไปกลิ่นมันที่จริงกลิ่นมันก็ออกแล้วแหละกลิ่นมันเราได้กลิ่นมันแล้วแหละแต่เราก็
อ่าอันนี้คือใช้ได้
ดมดูได้หอมแล้วหอมกานาไฉ่ของแท้เลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ผัดเสร็จแล้วจะฝากไปให้พี่โค้ดกับ mama นะคะชุดเนี้ย เสร็จแล้วค่ะ และนี่ก็คือขั้นตอนสำคัญนะคะ ที่แม่จะชิมแล้วอู้อู้อ่ะโอ้ภูเขาถล่ม อืมนี่แหละที่รอคอย อืมอืมอืมรสชาตินี้ก็คือหาซื้อไม่ได้ไงถ้าแม่อยากกินรสชาตินี้แม่ต้องทำเองไงรสชาติถูกต้อง
ความแบบเค็มๆนะคะคุณแม่
นี่ขนาดที่ว่าการทำเนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องปรุงอะไรเลยนะรสชาติมันออกมามันก็จะเข้มข้นของมันอยู่แล้วมีความเค็มความหอมมันของตัวสมออร่อยมากสมกับความอดทนที่เราทำอ่ะอันนี้กันก็คือเป็นเมนูที่อยู่คู่กับอาหารเจมาทุกยุคทุกสมัยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลองทำดูแม่อยากนำเสนอแนะนำให้ทุกคนได้ทานของอร่อยและเคล็ดลับของแม่ก็อยู่ตรงนี้แค่นั้นแหละลูกสมอเนี่ยต้องสับเขาออกมาแล้วก็มาเคี่ยวให้ความหอมเขาขึ้นมาแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้นี่แม่ก็ขอจบคลิปนี้ขอลาหน่อยนะคะคลิปต่อไปนี่อยากให้แม่ทำสมมติว่าอยากให้แม่ทำอะไรก็เม้นมาได้นะคะถ้าไม่เม้นมานี่เดี๋ยวแม่ก็ทำของแม่เองนะ <laughs> แม่อยากทำอะไรแม่ก็จะทำให้ดูเองนะดีไหมคะเออดีค่ะ <laughs> พูดเองเออเองนะคะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ปวดหลัง ออฟฟิศซินโดรม ดูแลโดยแพทย์แผนไทยประยุกต์ ต้องที่ อินเตอร์เวลเนสคลินิก ที่เดียวจบครบทุกบริการ